สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูบีอีกครั้งนะคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่อง พี่กับน้องใช่ไหมคะ เด็กๆรู้แล้วว่าความหมายของพี่กับน้องคืออะไร วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยสมาชิกในครอบครัว เรื่อง คุณปู่คุณย่า คุณตา แล้วก็คุณยาย เรามาเริ่มที่ บุคคลคนแรก นั่นก็คือ เด็กๆมองภาพฝั่งนี้นะคะ คุณปู่ พูดตามคุณครูค่ะ คุณปู่ คุณปู่เป็นใคร คุณปู่ก็คือ คุณพ่อของคุณพ่อ ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะ คุณย่า คุณย่า คุณย่าก็คือ คุณแม่ของคุณพ่อนั่นเอง ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะ คุณตา คุณตา คุณตาก็คือ คุณพ่อของคุณแม่ ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ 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 คุณยาย คุณยาย คุณยายก็คือ คุณแม่ของคุณแม่นั่นเอง เด็กๆทุกคนมีคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายใช่ไหมคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ท่านเป็นบุคคลที่ คอยให้ความอบอุ่นกับเรา กับคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ให้ความรัก ให้ความเมตตา ให้ความอบอุ่นกับลูกๆหลานๆนะคะ ทีนี้ เมื่อเรารู้จักคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายแล้ว คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำ กิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนั้นง่ายมากเลย ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปคู่กับคุณปู่คุณย่า คุณตาหรือว่าคุณยายก็ได้ เด็กๆอยู่กับใครเด็กๆก็ถ่ายรูปกับคนนั้น แล้วส่งมาให้คุณครูบีกับคุณครูแต้วดูนะคะ โอเคไหมคะ โอเค ครูบีกับคุณครูแต้วรอดูอยู่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย